ข้างล่างปะฟุกข้างหน้าเรา
ไปข้างบนข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
ข้างบน ขึ้นทางนี้ก็ได้
มาแล้วไปหนึ่งไปหนึ่งพี่ไปหนึ่ง
สวย โอ้พี่ก็ศูนย์ตึงยังอ่ะเอ้ยบนหัวบนหัวบนหัว
สวยดิ
ไปสองไปสองพี่ไปสอง
โอ้ยตึงยังอ่ะพี่โอ้พี่ก็ตึงเงิน
ข้างล่าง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 พี่ข้างล่างตัวหนึ่ง
เออ
ฟุกหลังหลังปะ
ลงไปว่ะ
เมื่อกี้ขึ้นขึ้นข้างหลังเราอะ
หลังข้างล่างพี่
ข้างล่างข้างหลังไงบันไดข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง เออใช่เออขึ้นมาแล้วเปล่าวะ
นี่นี่อยู่นี่นะผม เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหหมด
มีซ้ำมีซ้ำ
หมดหมดพี่
สวย
หมดหมดนี้หมดละ มันอยู่นู่นพี่ไอ้ตีนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยฟุกเกิน
สวยครับ
อุ้ยหลังมาหลังมา นี่ไงทีนี้มาแล้ว
ข้างบนมาข้างบนมา
ใช่ข้างบนมาข้างบนมา
ฟ้องฟ้องฟ้องถอยถอยมาชิดชิดกำแพงหน่อยก็ได้เดี๋ยวเผื่อจะชุบได้ให้ให้ให้นุ่นไปให้ปุ๊กโดนคอนเทนเนอร์ไป
น็อกอีกหนึ่ง เอ้ยพี่กระสุนผมหมดเลยพี่
ชุบได้เหรอวะ
กระสุนผมจะหมดวะ
ไม่มี smoke นะมีเปล่าวะเดี๋ยวดูกันหนึ่ง
เหี้ย
cooldown ไหมเอามี smoke ปิด ปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมาเนาะ เอ้ยฟุกเก็บหมดเลยวะเนี่ย
เฮ้ยโคลตี้วะ เอ้ยโคลเออตีเดียวกันหรือหมออะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไอหมอไปไหนอะวางบิกวางบิกวางบิกเพื่อเรียกหมอมา
นั่นเลยดิพี่
เออวาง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 เลยวางเลยข้างในวะ เฮ้ยเสียงมันยิงเรียกเปล่าวะ
เฮ้ยนี่ไงยิงผมเนี่ย
นั่นไงพี่ข้างล่างอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้ว
นี่นี่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
โง่
เหี้ยฟุกเก็บหมดเลยทั้งแมปไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
เออทำไมเพื่อนเพื่อนเราตึงก็พอไม่เป็นไร ไม่กูไม่ได้ยิงใครเลยอะไอ้เหี้ยกูเดินซับอย่างเดียวเลย
รั่วเลย
<laughs> สองคนฟ้องอะ
ใช่
เรายืนซับอย่างเดียวเราโซน
ยิงเพลินมาหน่อย
ไม่ยิงใครเลย
เราซับอย่างเดียวปั๊บอย่างเดียวอะใบให้อย่างนี้โอ้เพื่อนตึงก็พอ